สารคดี 108 วิธี ช่วยลดโลกร้อน
ท่านผู้ฟังครับสารคดี108วิธีช่วยลดโลกร้อนวันนี้นะครับจะพูดถึงต้นไม้ที่ปลูกแล้วเนี่ยมันเสริมปีเกิดของท่านนะครับแล้วก็จะพูดถึงทิศทางที่ท่านปลูกต้นไม้เนี่ยมันทิศไหนมันเป็นมงคลนะครับไอ้ตรงนี้เป็นถือว่าจะเป็นแนวทางของการรณรงค์ให้ช่วยกันปลูกต้นไม้มากขึ้นก็ได้นะครับแต่ว่าการที่เราทำอะไรหรือเชื่ออะไรนะครับโดยที่ไม่ลบหลู่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับความคิดดีมันก็จะทำให้เราพูดดีนะครับเมื่อเราคิดดีพูดดีมันก็จะทำให้เราทำดีด้วยตรงนั้นแหละครับคือจุดที่มันเกิดเป็นมงคลนะครับ ท่านที่เกิดปีชวดนะครับใน12นักษัตริย์เนี่ยปีชวดเนี่ยนะครับต้นไม้ที่ควรจะปลูกก็คือต้นมะพร้าวและก็ต้นกล้วยนะครับท่านที่เกิดปีฉลูก็ปลูกต้นตาลนะฮะแม้ต้นตาลนี่คนก็ไม่ค่อยปลูกกันนะแต่ว่าก็ถ้า ส่งเสริมปีที่เป็นมิ่งมงคลเนี่ยก็คงจะต้องปลูกตามนี้นะครับ ปีขานเนี่ยเขาให้ปลูกขนุนนะครับขนุนสำมะลอหรือว่าต้นรังได้นะครับปีเถาะปลูกมะพร้าวแล้วก็ต้นงิ้วนะฮะปีเถาะนี่ปลูกต้นมะพร้าวด้วยต้นงิ้วได้ด้วยนะครับงิ้วที่เราเอานุ่นมาทำที่นอนเนี่ยนะครับ แล้วก็ปีมะโรงต้นงิ้วแล้วก็กอไผ่ปีมะโรงนี่ปลูกกอไผ่ปลูกต้นไผ่ได้นะครับปีมะเสงก็ปลูกต้นไผ่แล้วก็ต้นรังได้นะครับปีมะเมียนี่ต้นกล้วยนะครับปีมะแมปาริชาติแล้วก็ต้นไผ่ป่านะครับปีวอกเนี่ยให้ปลูกต้นขนุนครับท่านที่เกิดปีวอกนี่ปลูกต้นขนุนนะปีละกาเนี่ยปลูกยางแล้วก็ฝ้ายเทศนะครับปีจอเนี่ยปลูกสำโรงแล้วก็บัวหลวงครับแล้วก็ปีกุลเนี่ยเขาให้ปลูกบัวหลวงนะครับคราวนี้มาดูทิศทางในการปลูกต้นไม้ที่จะทำให้ต้นไม้นั้นเป็นต้นไม้มงคลนะครับเขาบอกว่าทิศตะวันออกให้ปลูกต้นไม้ที่เป็นต้นกลุ่มแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะครับให้ปลูกต้นยอแล้วก็ต้นสารพีทิศใต้หรือทิศทักษิณนะครับให้ปลูกต้นมะม่วงแล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับทิศทักษิณนี่ปลูกมะม่วงหรือว่ามะพร้าวนะครับทิศหรดีคือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะครับให้ปลูกต้นชัยพฤกษ์สะเดาขนุนพิกุลได้นะครับทิศประจิมคือทิศตะวันตกนะครับให้ปลูกต้นมะขามแล้วก็มะยมทิศพยัพก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนืออ๋อครับ ปลูกต้นมะกรูดนะตรงนี้ผมค่อนข้างสับสนกับทิศอีสานนะฮะ แล้วก็ทิศอุดรนะครับคือทิศเหนือเนี่ยให้ปลูกต้นพุทราแล้วก็หัวว่านต่างๆทิศอีสานนะครับเขาให้ปลูกต้นทุเรียนแล้วก็ขุดบ่อลงไว้นะครับเขาให้ขุดบ่อลงไว้ทีนี้มาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับไม้มงคลที่จะใช้ในพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับมันมีไม้อะไรบ้างเราอาจจะปลูกเอาไว้ได้นะครับตรงนี้โครงการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนก่อนทำการก่อสร้างนิยมทำพิธีวางศิลาฤกษ์โดยใช้ไม้มงคล9ชนิดและปลูกเพื่อเป็นไม้มงคลในสถานที่ต่างๆเช่นวัดบ้านสถานที่ราชการและก็ที่เหมาะสมอื่นๆนะครับโดยมีชื่อเป็นมงคลนามดังนี้นะครับไม้มงคลต่างๆนะครับ1ไม้ราชพฤกษ์นะครับหมายถึงความเป็นใหญ่และมีอำนาจวาสนาไม้ขนุนหมายถึงหนุนให้ดีขึ้นร่ำรวยทำอะไรจะมีผู้เกื้อหนุนนะครับไม้ชัยพฤกษ์หมายถึงการมีโชคชัยชัยชนะไม้ทองหลางหมายถึงมีเงินมีทองไผ่สีสุขหมายถึงมีความสุขทรงบาดาลหมายถึงมั่นคงทำให้บ้านมั่นคงแข็งแรงไม้สักนะครับก็คัมภีร์ศักดิ์ศรีความมีเกียรติไม้พยุงหมายถึงการพยุงฐานะให้ดีขึ้น ไม้กลันเกลาหมายถึงป้องกันอันตรายต่างๆหรืออีกชื่อหนึ่งว่าตำเสาหรืออาจหมายถึงทำให้เสาเรือนมั่นคงนั่นเองครับอันนี้เป็นไม้มงคลที่ท่านควรจะปลูกนะครับซึ่งไม้มงคลเหล่านี้จะลงอักขระขอมที่เรียกว่าหัวใจพระอิติปิโสได้แก่อสังวิสุโลปุสะภุพะอันนี้เป็นคาถาแล้วเนี่ยนะครับคาถาก็คืออสังวิสุโลปุสะภุพะนะครับลงบนท่อนไม้ชนิดละอักขระพร้อมทั้งปิดทองทั้ง9ท่อนนะครับโดยปักวนจากซ้ายไปขวาอันนี้ก็เป็นวิธีนะครับที่จะทำพิธีการวางศิลาฤกษ์นะฮะหมอวางศิลาฤกษ์เขารู้ดีนะครับผมคงไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นนะครับเอาเพียงว่านี่แหละครับเป็นการปลูกต้นไม้ด้วยการมีวัตถุประสงค์มีแผนงานการดูแลการตัดแต่งแล้วก็ต้นไม้หลายชนิดครับเป็นมงคลนะอยู่ในป่าก็เป็นมงคลแก่ป่าอยู่ในบ้านก็เป็นมงคลแก่บ้านเราควรจะมาปลูกครับเพื่อช่วยลดโลกร้อนด้วยครับท่านผู้ฟังครับ
เอาละครับท่านผู้ฟังครับก็ฟังสารคดีชุด อนุรักษ์ธรรมชาติซึ่งพูดถึงเรื่องของโลกร้อน มา หลายตอนแล้วนะครับผมก็ได้นำสารคดีชุดนี้นะครับซึ่งทำไว้นานแล้วซึ่งเป็นสารคดีที่ได้รับรางวัลนะฮะรางวัลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยนำมาฉายต่อหรือว่านำมานำเสนอต่อทางช่องของอาจารย์เช้า YouTube นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีประโยชน์นะฮะแต่ว่าผู้คนอาจจะหลงลืมไปเพราะว่าเรื่องโลกร้อนเนี่ยพูดกันมาสักพักหนึ่งนะฮะในประเทศไทยตอนหลังเนี่ยก็ถูก เขาเรียกว่าปัญหาสังคมปัญหาการเมืองเข้าครอบงำนะฮะโดยเฉพาะปัญหาของโควิดนี่เข้าครอบงำทำให้เราลืมเรื่องโลกร้อนไปถนัดตาแต่ว่าเมื่อพินิจพิจารณาดูให้ดีแล้วท่านก็จะทราบนะครับว่าปัญหาไวรัสโคโรนาหรือไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็อาจจะเป็นผลพวงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับทำให้เกิดอันตรายแล้วก็ภัยพิบัติจากธรรมชาติต่างๆก็ยังคงรุนแรงเหมือนเดิมแล้วก็ดูแล้วก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไปซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ส่วนมากหรือส่วนใหญ่เลยนะครับเกิดจากภาวะโลกร้อนหรือภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงซึ่งกำลังเดินหน้าสู่ความร้อนจนมนุษย์อาจจะทนไม่ได้ในอนาคตที่ไม่ไกลนี้นะครับก็หวังว่าจะเกิดประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านได้ ติดตามช่องของอาจารย์เช้าไปเรื่อยๆนะครับจะมีข้อมูลดีๆจะมีสิ่งที่ประเทืองปัญญาแบบนี้ในทุกๆด้านครับซึ่งเกิดขึ้นอย่างน้อยก็ในช่วง60 ปีที่ผ่านมาหรือเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของอาจารย์เช้าซึ่งล้วนแต่เป็นสาระประโยชน์นำมาเพื่อให้ทุกท่านได้ประเทืองปัญญากันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ไปเลยนะครับถ้าหากเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อโลกมนุษย์และก็มวลมนุษยชาตินะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ